ก็หลักการใหญ่ๆในการทำงานในเรื่องของ Digital Marketing ให้ประสบความสำเร็จอีกข้อหนึ่งก็คือการสร้างบทสนทนานะคะวันนี้คอนเทนต์มันไม่ได้เป็นแบบการโฆษณาสมัยก่อนที่ทำหนังขึ้นมา สามสิบ วินาที หกสิบ วินาทีนะคะแล้วก็พูดถึงแบรนด์หรือว่าเคลื่อนตัวไปในวิวัฒนาการทำเรื่องของตลกใน tone and manner นั้นหรือว่าทำให้คนน้ำตาไหลได้แล้วรู้สึกว่าเขาเนี่ยเข้าไป engage กับแบรนด์การทำงานออนไลน์เนี่ยเราต้องสร้างบทสนทนาที่ต่อเนื่องนะคะก็คือว่าเราไม่ได้พูดวันนี้แล้วหายไปเราต้องหาเรื่องพูดคุยกับเขาตลอดเวลาแล้วก็ต้องพูดคุยอย่างเนียนอย่างจริงใจนะคะให้ประโยชน์มีคุณค่ากับเขาด้วยไม่ใช่ว่าฉันจะขายขายขายอย่างเดียวอันนั้นเนี่ยมันจะ short term แล้วก็มันจะ ไม่ประสบความสำเร็จในระยะยาวนะคะวันนี้เนี่ยเราทำแค่ integration หรือหรือบูรณาการอย่างเดียวมันไม่พอแล้วเราต้องสร้างประสบการณ์นะคะให้เขามีประสบการณ์กับแบรนด์ในที่สุดก็จะหลงรักชอบแบรนด์ไปเองไม่รู้ตัวหรอกหรือว่าชอบองค์กรรักองค์กรหรือชอบพรรคการเมืองพรรคหนึ่งโดยที่ก็ไม่รู้ตัวว่าทำไมเพราะว่าจริงๆเนี่ยคือการสร้างความสัมพันธ์สร้างการมีประสบการณ์มากกว่าแค่เราจะเอาแพลตฟอร์มต่างๆมาบูรณาการกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะลึกซึ้งกว่าเดิมนะคะก็คงไม่ได้พูดถึงทุกทุกอย่างที่เป็นทฤษฎีของของการสื่อสารแบบดิจิทัลนะคะ